สวัสดีค่ะดวงดีทาโร่ มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่านะคะ มุมมองผู้คนรอบๆตัวคุณที่มีต่อคุณนะคะ มุมมองของผู้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณอยู่ข้างกายคุณ คนที่รู้จักคุณ รู้จักดีและไม่รู้จักนะคะ อ่ะมุมมองของคน ทุกคนเลยที่มองมาที่คุณนะคะ อ่ะเริ่มเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงการที่จ้องมองจริงๆนะคะ จ้องมองมาที่คุณนี่ อืม มองแบบนี้ก็คือ มองแบบมีคุณค่านะคะ ก็ไพ่บอกแล้วนะคะ แม่หมอไม่ได้พูด ไปเรื่อยนะคะ แม่หมอพูดตามหน้าไพ่นะ เห็นไหมคะ ก็มองอย่างมีคุณค่านะคะ จ้องมองมองว่าคุณนี่ มีคุณค่านะคะ เป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นคนที่ ถ้ามองเหรียญอย่างนี้ก็มองคุณว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ ไม่ใช่แค่หาเงินเก่ง คุณอาจจะใช้เงินเก่งด้วยนะคะ ชอบช้อปปิ้งด้วยนะคะ หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพนะคะ เอาผ่านนะคะ ใบที่หนึ่ง อ่ะต่อไปนะคะ แม่หมอจะหยิบสดๆให้คุณผู้ชมดูนะคะ อ่าใบที่หนึ่งชื่นชมแล้วนะคะ ส่วนใบนี้บอกว่า เห็นไหมคะ ใบนี้เขามองว่าคุณเก่ง ทำงานเก่งรับผิดชอบ ทุกอย่างด้วยตัวเอง บางคนอาจจะทำ ธุรกิจแบบเดี่ยวๆเลยนะคะ ทำธุรกิจแบบ ทำทุกอย่างตั้งแต่ ไม้จิ้มฟันยันเรือรบนะคะ <laughs> คุณผู้ชมเก่งมากนะคะ ถ้าทำงาน ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย คุณผู้ชมจะนะคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ จะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่ทำทุกอย่างด้วยตัวด้วยตัวเองแล้วนะคะ อย่างเดียวนะคะ ทำสำเร็จด้วย เก่งด้วย บริหารเก่ง ทำงานเก่งนะคะ นี่ เป็นผู้หญิงเก่งค่ะนะคะ เอาผู้คนมองคุณ ดีเลิศแล้วสองใบนะคะอ่ะต่อไปแม่หมอจะอ่ะ จับสดๆนะคะ ใบนี้คืออะไรคะ The Chariot คุณคือนักสู้นะเนี่ยนะคะ คุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะคะ ถ้าคุณได้ ขึ้นนั่งอะไรเนี่ย <laughs> นะคะ นักรบเนี่ยนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณจะรบกับคนนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่าออกรบนะคะ หมายความว่านะคะ คุณคือนักรบนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรต้องการสิ่งนี้แหละนะคะ และก็สิ่งเนี้ยที่คุณคิดว่ามันดีนะคะ มันดีมันถูกต้องนะคะ โดย โดยที่คุณคิดเองอะนะคะ ก็คุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนมีวิสัยทัศน์กว้างไกล คุณคือนักสู้ คุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะคะ นักรบนี่ก็คือ ต้องสู้อะนะคะ ไม่กลัวนะคะ ไม่กลัว ไม่กลัวศัตรู ไม่กลัวใครทั้งนั้นแหละนะคะ ไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นแหละ ถ้าฉันจะ เห็นไหมคะ ถ้าฉันจะทำ ถ้าฉันจะเอา ถ้าฉันจะไปนะคะ ถ้าฉันรบแล้วฉันต้องสู้ ฉัน เอ่อ ถ้าฉันสู้แล้วฉันต้องชนะนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยนะคะ กว่าคุณจะได้มา แต่ละอย่างในชีวิตเนี่ย คุณต้องสู้นะคะ ต้องสู้ต้องลุยนะคะ ไม่ใช่สู้แล้ว ไม่ใช่คุณทำอะไรแล้วคุณจะปล่อยนะคะ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรแล้วถึงจะล้มกี่ครั้งก็ตาม คุณก็ต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะ อืม อ้าวอ้าวคุณคือนักสู้ คุณเป็นคนที่ สู้ไม่ถอย ใครคิดที่จะต่อกรกับคุณต้อง นะคะ ต้องคิดหนักหน่อยนะคะ อืม คุณคือแม่ทัพนะคะ อ่ะ ต่อค่ะ มุมมอง ที่มีต่อคุณนะคะ ผู้คนที่มีต่อคุณ คุณเป็นคนที่ใจใหญ่นะ นะคะ ถึงไหนถึงกันค่ะนะคะ ใจใหญ่ใจนักเลงนะคะ คุณผู้ชม เป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลงใจดีใจบุญ รวมอยู่ที่คุณคนเดียวแล้วนะคะ ยังเป็นคนที่ เป็นคนที่สายเปเปหนักๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะคุณจะเปใครอะนะคะ เนี่ย คุณเป็นสายเปนะคะ คุณเป็นแม่แม่บุญทุ่มพ่อบุญทุ่มนะคะ นี่ คุณใจใหญ่นะคะ คุณเป็นคนที่ เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะนะคะ แล้วคุณเขายังมองคุณเป็นคนที่แบบ แต่งตัวดีนะคะ เนี่ยเนียบแต่งตัวดี ตัวหอมกรุ่นเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ นี่ คุณจะเป็นคนที่ตัวหอมนะคะ มีเสน่ห์ ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อนะคะ แต่งตัวดีนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย แต่งตัวเนียบ กลิ่นตัวหอมนะคะ อ้าว ยังไม่มีไพ่เสียเลยอ่ะต่อนะคะ เอาฝั่งนี้บ้างนะคะ คุณผู้ชม วัดนะคะ ว้าว มุมมองผู้คนที่มองมาที่คุณนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่หอคอย เป็นไพ่ตึกถล่มนะคะ คุณต้องเจออะไรมาเยอะแน่ๆเลย คุณต้องเจออะไรมามากแน่ๆเลย คุณต้องเจออะไรที่หนักๆนะคะ ชีวิตของคุณไม่ได้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ได้ง่ายนะคะ ตั้งแต่เกิดมาเลยต้องต่อสู้นะคะ แล้วชีวิตของคุณเนี่ย อืม ถ้ามีความรักแม่หมอมองว่าคนที่เข้ามานะคะ ต้องมีการหย่าร้างเลิกลากันนะคะ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยนะคะ คุณผู้ชม หนักๆเลยอะนะคะ อาจจะล้มลุกคลุกคลานกับเรื่องชีวิตรักกับชีวิตครอบครัวชีวิตคู่นะคะ อะไรต่างๆอะ ล้มลุกคลุกคลานไม่ว่าจะเป็นการงาน ชีวิตคู่นะคะ ชีวิตของคุณไม่ได้ง่ายนะคะ กว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ได้ อืม เก่งค่ะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ และบางคนนะคะ ชีวิตคู่ของคุณน่ะ ตอนนี้คุณอาจจะไม่อยากจะมี มีคู่แล้วก็ได้ บางคนก็อาจจะเป็น เป็นโสดไปเลยนะคะ หลังจากที่ผิดหวังจากความรัก หลังจากที่ชีวิต ครอบครัวน่ะ ไม่ ไม่เป็นดังที่คุณหวังนะคะ มันพังสลาย มันแตกลงไป ตอนนี้ก็เลยเป็นโสดไปเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ อืม คุณเจออะไรมาหนักมากนะคะ มุมมองของคนที่มองมาที่คุณก็คือ คุณเป็นคนที่ ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ผ่านอะไรหนักๆมานะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณมองมาที่คุณ คุณเป็น ถ้าคุณเป็นแม่ค้าพ่อค้านะคะ คุณจะเป็นคนที่ เป็นแม่ค้าแม่พ่อค้าแม่ค้าที่ ขายของดีนะคะ เป็นคนที่พูดจาดี อ่า วาจาเป็นทรัพย์นะคะ แม้ถ้าคุณเป็น แม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าออนไลน์นะคะ ขายของออนไลน์เนี่ย คุณก็จะเป็นคนที่ เป็นตัวเต็งเลยนะคะ ขายของดีนะคะ มีลูกค้าเยอะนะคะ คุณมีลูกค้าเยอะนะคะ และมุมมองที่ผู้คนมองมาที่คุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณมักจะเป็นคนที่ เป็นตัวแม่ในการที่จะจัดแจงอะไรต่างๆ เป็นหัวหน้าชั้นนะคะ หัวหน้าห้องหัวหน้าชั้นนะคะ อ่า เป็นหัวหน้าทีม เป็นหัวหน้างาน <laughs> นะคะ อ่า นะคะ ไพ่ ไพ่สามเหรียญนี่นะคะ คือเป็นคนที่ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า ทำธุรกิจแล้ว รุ่งตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะคะ อืม คนที่มองมาที่คุณก็คือ คุณเป็นตัวเต็ง คุณเป็นที่หนึ่ง คุณเป็นตัวแม่ คุณเป็นตัวพ่อ คุณเป็นตัวมัม คุณเป็นตัวมารดานะคะ เออ เป็นตัวเต็งในหมู่บ้านนะคะ เป็นตัวแทนหมู่บ้านนั่นเองนะคะ คนที่มองมาที่คุณนะคะ อ่ะ ต่อนะคะ สิบเหรียญ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ รักครอบครัว รักญาติพี่น้องนะคะ รักบุตรบริวาร รักทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ เน้นเลยก็คือครอบครัวนะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ อ่ะ ไพ่ใบนี้ผ่านไปนะคะ อะไรอีกนะคะ อืม มีแต่นะคะ แต่บางคนเนี่ยนะคะ มองมาที่คุณเนี่ย ดูคุณเป็นคนที่คิดมากวิตกกังวลนะคะ มันหมกมุ่นบางทีคุณเป็นคนที่คิดมากคิดอะไรไปก่อนอะนะคะ คิดอะไรไปก่อนที่เรื่องมันจะเกิดขึ้น คิดไปแล้วนะคะ คิดไปไกลนะคะ เรื่องนิดเดียวแต่คุณคิดนี่โอ้โหนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ คือคุณเป็นคนที่ อืม พูดง่ายๆก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่ฟุ้งซ่านก็ได้นะคะ เป็นคนที่คิดฟุ้งซ่านนะคะ นะคะ อืม เห็นไหมคะ คุณจะกุมขมับนะคะ แล้วก็มี อ่า แปดดาบอะนะคะ แปดดาบ เก้าดาบนี่ก็คือกลุ้มแหละนะคะ ซีเรียสคิดมากนะคะ อืม ถ้าหนักเลยถ้าเขามองมาที่คุณก็คือ คุณเป็นคนที่หมกมุ่น คุณเป็นคนที่แบบ เอ่อ จิตอ่อนๆเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้คือมุมมองนะคะ มุมมองของเขานะคะ อืม แล้วคุณก็จะชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ฟุ้งซ่านน่ะนะคะ เนี่ย อยู่คนเดียวฟุ้งซ่านนะคะ มุมมองของเขาก็คือคุณอาจจะเป็นอะไรล่ะ แพนิคนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ มุมมอง อาต่อนะคะ ไพ่ใบนี้ ถ้าใครคิดจะต่อกรกับคุณเนี่ย ต้องคิดหนักนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อัศวินถือดาบขี่ม้าแล้วก็พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เหมือนคนที่แบบคิดจะทำอะไรก็ต้องทำนะคะ ไม่มีใครที่จะรั้งคุณได้ ถ้าคุณคิดที่จะทำอะไร คิดว่าสิ่งนี้ถูก คุณจะทำ ไม่มีใครที่จะขวางคุณได้นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนตรงนะคะ ตรงมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นคนที่น่ากลัวคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่แบบว่า ใครคิด ที่จะมาต่อกรกับคุณคิดร้ายกับคุณ คิดจะเอาชนะคุณนะคะ คิดจะหักหลังคิดจะแทงข้างหลังคุณเนี่ย ไม่กล้านะคะเขาไม่กล้าค่ะ เนี่ยอัศวินคุณเป็นอัศวินถือดาบนะคะ มุทะลุ ดุดันนะคะ คุณจะแผลงฤทธิ์กับคนที่ คิดร้ายกับคุณคิดไม่ดีกับคุณคุณจะแผลงฤทธิ์นะคะ <laughs> คุณจะจัดการเลยทีเดียวนะคะอ่ะ เขาเขาบอกว่าคุณเป็นคน ก็น่ากลัวอยู่นะคะอัศวินเนี่ยนะคะอย่าไป ตอแยอย่าไปอะไรกับคุณก็แล้วกันอย่าคิดมีเรื่องกับคุณก็แล้วกันนะคะอ่ะต่อนะคะ อืมมองอีก อย่างหนึ่งก็มีคนมองคุณเป็น ครูบาอาจารย์มีคนนับถือคุณนะคะ อืมอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งของคุณเป็นคนที่ มีคนดีมีศีลธรรม เป็น มีคนนับหน้าถือตา นะคะเป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะเป็นคนที่คอย สอนคนอื่นได้ด้วยนะคะคำพูดคำจาคำ การประพฤติตัวของคุณเนี่ยนะคะ สามารถที่จะสั่งสอนอบรม คนให้ความ ให้ค่ากับคุณ มากเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย อืมเห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี มีศีลธรรมนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ถือศีล นะเข้าวัดฟังธรรมนะคะเนี่ยแล้วก็มีจิตใจที่ เอื้อเฟื้อนะคะชอบช่วยเหลือคนนะคะจิตใจของคุณเป็นกุศลนั่นเองนะคะ ว้าวว้าวก็ดีนะคะคุณผู้ชมอ่ะต่อนะคะ อืม คุณจะเป็นคนที่ไม่เหมือนคนไม่เหมือนใครไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะ มุมมอง ผู้คนที่มองมาที่คุณเห็นไหมคะ ทุกคนเขาจะเดิน นะคะเขาจะยืนเขาจะเดินธรรมดาแต่คุณห้อยหัวนะคะ ห้อยหัวเนี่ยหมายความว่าคุณเนี่ยมองอะไรเนี่ยจะแตกต่างกับคนอื่นไปหมดนะคะ ผู้คนอาจจะมองคุณความคิดความเห็นการทำอะไรต่างๆของคุณเนี่ยมันจะแตกต่างกับ ผู้คนแตกต่างกับสังคมทั่วไปที่เขาคิดกันนะคะคุณจะถ้าเขาคิดอย่างหนึ่งคุณจะคิดกลับด้านนะคะ คุณเป็นคนที่มีมุมมองที่แตกต่างเห็นไหมคะ คุณจะไม่เหมือนคนอื่นหรอกนะคะ ทุกอย่างแหละนะคะเขาบอกว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นนะคะ คนไม่เหมือนคนอื่น <laughs> คุณแตกต่างนะคะ ว้าวเด็ดค่ะคุณผู้ชม อีกแล้วค่ะนะคะ คุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่เป็นเป็นแมวเก้าชีวิตเป็นคนที่ เขามองว่าคุณเจออะไรมาคุณก็ยังอยู่นะคะ คุณเป็นนกฟีนิกซ์นะคะ คุณเป็นแมวเก้าชีวิต คุณเป็นคนที่ล้มแล้ว ลุกนะคะ คุณเป็นคนที่ เอ่อเจออะไรหนักๆมาเดทเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ บางคนเจออุบัติเหตุ หนักมากนะคะ เกี่ยวกับชีวิตของคุณเลยทีเดียวนะคะแม่หมอมองว่า สองถึงสาม ครั้งนะคะ ที่คุณผ่านมาได้เนี่ย ตั้งแต่เด็กเลยค่ะนะคะ ผู้คนมองคุณว่าคุณเป็นคนแบบ อืม ดวงแข็งค่ะนะคะ ดวงแข็ง อืม ไม่มีอะไรเอา เอาคุณลงได้นอกจากลิฟต์นะคะ <laughs> ดวงแข็งมากนะคะ เอาแม่หมอแถมให้อีกนะคะ ว้าว แต่คุณเป็นคนลึกลับนะคะ เป็นคนมีเซนส์ เป็นคนลึกลับ เป็นแม่หมอพ่อหมอได้นะคะ เหมือนแม่หมอเนี่ยนะคะ The The Moon เนี่ยนะคะ เป็นคนมีเซนส์ เป็นคนที่ มีลางสังหรณ์แม่นนะคะ เห็นไหมคะ บางคนอาจจะชอบ ทำงานกลางคืนนะคะ ได้ The Moon เนี่ย ถ้าคุณ ทำงานกลางคืนนี่คุณจะสมองปลอดโปร่ง คิดอะไร คิดอะไรนี่ก็จะ อืม นะคะ ทำอะไรก็จะสำเร็จนะคะ คือสมองของคุณจะ แล่นในในเวลากลางคืนนะคะ คิดงานออกอะไรประมาณนี้ บางคนอาจจะ ทำงานกลางคืนก็ได้นะคะเนี่ย และคุณก็เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นนะคะ อืม ต่อนะคะ อีกใบหนึ่ง ว้าว ขอจบดีไหม อืม คุณจะรวยมันจะรวยไม่รวยไม่รู้แหละนะคะ คุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินไม่รู้แหละ คนที่มองมาที่คุณนี่คุณรวยนะคะ คุณรวย มีทรัพย์สิน เป็นคนรวยทั้งรูปสมบัตินะคะ นามสมบัติรูปสมบัติ มุมมองนะคะ มุมมอง คุณคือคนรวยค่ะ อืม ไปไหนมาไหนเนี่ยเขาจะมองว่าคุณเนี่ย โอ้โหนะคะ ทองที่คุณใส่ อ่า เครื่องประดับที่คุณใส่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ไม่รู้แหละว่าคุณใส่แบบ แบบไหนนะคะ แต่เขามองมาคือแท้หมดจริงหมดนะคะ ของที่อยู่ในตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะใส่อะไรก็เป็นของแบรนด์นะ เป็นของจริงเป็นของแบรนด์ทั้งนั้นนะคะ นี่ คุณเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่ดูรวยดูแพงค่ะนะคะ คุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็รับแต่สิ่งดีๆนะคะ อ่า หรือไม่ก็ดูเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ คุณผู้ชม และก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ